สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันพฤหัสที่ 10 สิงหาคมนะครับ 2566 นะครับ เอาผมนั่งอยู่ตลาดบ้านกุดหว้านะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จุ่มนี่นะครับ ผมทายแล้วนะครับบริไทยพี่น้องเมืองผมทายอยู่อำเภอโพนทองนะครับ จุ่มนี่ นะครับก็เลยสิได้มาจุ่ม นะครับ เจ้าของไปใส่หมดเนาะงวด งามๆนี่ไหม งามๆของผู้ใดครับ
43,000ครับ
อ๋อของห้อยดำนี่บ่ ตัวนี้บ่ดำ
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกนี่บ่
ครับ
แม่ลูกหัวโล้นๆนี่นะ
แม่นครับ
ลูกเมียเนาะ
ครับ
โอ้แม่เพิ่นยังสาวยังหนุ่มอยู่เลยเนาะลูกแรกเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ลูกแรกเอาแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ดำ
แค่ว่า
แม่สูงเท่าไหร่
130บวก
130บวกแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
แม่นครับ
เอาแม่ลูกเดียวเด้อครับเด้อเอายังสมบูรณ์อยู่เด้อนี่เอา นี่ครับเชื่องดีเนาะหัวโล้นเด้อโอ้ยเชื่องดีเด้อนี่บ่ตีงบ่หยังเลย อ้ายหน้าตานี่นะครับเอานี่ลูกเพิ่นเด้อลูกตัวเนี้ยเอานอนแล้วบ่เป็นหยัง 40,000 เท่าไหร่ก็
43,000
43,000เนาะคมเดียว ตัวนี้เท่าไหร่ดำ
ตัวนี้เปิดไว้27,500ป่ะ
27,500เพิ่นได้ลูกหนึงบ่
ตัวนี้เป็นวัวสาวครับ
โอ้เป็นง้อสาว ยังสาวอยู่เนาะประมาณจัก ปีกว่าหรือสองส้นสองแล้วเนาะ
แม่นบ่ประมาณ
สูงเท่าไรล่ะครับ
ตัวนี้150กว่า
150บวกแข้งขาบ่มีไหนคือกันเป็นแม่สาวเนาะ นะครับในราคา
27,500
27,000นะครับบ่มีตำหนิหยัง
บ่มี
ขาทกขาถอนบ่ได้รับประกัน
ครับ
27,000หมดแล้ว
ตัดแล้วป่ะ
เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
093
093
547
547
2143
2143ห้อยดำ
ครับผม
คำพักน้ำ
โทรได้ครับ
กุชุ่ม
ครับ
โทรได้
ติดต่อได้
<laughs> เบอร์นี้แหละ
เบอร์ใกล้
ติดต่อได้เด้อ
บ้านใกล้ส่งฟรี
ใกล้ๆส่งฟรีขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ สายบุตรเดี๋ยวได้ผม อ๋อ เดี๋ยวได้วุฒิเด้อ ใส่ก็ห้อยเปียก นี่บ่สวัสดีครับนี่บ่เดี๋ยวแยกไปแล้วเอาเปิดเท่าไหร่แล้วครับ40ถ้วน สูงเท่าไหร่ครับ143ประกันเลย143
ประกันมี
40ถ้วน เนื้อหนังดีด้วยครับเด้อแม่ลูกเดียวเนี่ยเอาแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ ได้บือได้ลึงอยู่ หางยาวดีเอาสีแดงดีนะครับเด้อ ความเชื่องดี เล็บก็ดีเอานี่ความเชื่องความเชื่อง ความเชื่องความเชื่องเอา นี่เอาดี สมบูรณ์สมบูรณ์ แม่ลูกเดียวแยกไปแล้วในราคา40,000ถ้วน40,000ถ้วนรับประกันตำนี้ให้ เอาแม่นบ่ครับนี่ โอ้ตัวเดียวได้ตัวเดียวมื้อนี่โอ้
ตัวนั้นประมาณ19ครับ
ได้สองบ่
19ครับ19ตัวละ19
ตัวนี้40,000เนาะ40,000ตัวนี้ก็แม่นบ่
แม่นครับว่าแม่ว่าเถอะคนขายตัวละ19ครับ
เบอร์เดียวกัน
ไม่ได้ดอกไอ้อัน
คนละเบอร์บ่ คนละเบอร์เอา40,000
ไหนบ่
40,000เบอร์โทร
085ครับ
085 046
5605ครับ
5605เนาะ
ครับราคาคุยกันได้ครับ
เอา ราคาคุยกันได้40,000หอยเปียกหอยเปียกเด้อจาก หนองพอกนะครับ
น้องพ่อครับ
ตัวนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งบ่
แม่นครับ
เพิ่นบ่อยู่
เป็นห้องตัวละ19แล้วกัน
เอาเบอร์ห้อยเปียกนี่บ่
เอาเบอร์ผมก็ได้
เอาเป็นตัวผู้ทั้งหมดเนาะ
ตัวแม่ตัวหนึ่งครับตัวเมียตัวหนึ่ง
โอ้ตัวเมียตัวนึงอันนี้ตัวเมียนี่
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
โอ้ตัวผู้เท่าไหร่ตัวผู้ตัวนี้
มันว่า19ทั้งสองตัว
โอ้19ทั้งสองตัวตัวละ19,000เด้อครับเด้อ เอาตัวละ19,000อันนี้เป็นตัวผู้เด้อครับนี่ เป็นตัวผู้สูงประมาณจัก130ขึ้นได้อยู่ ตัวผู้อันนี้เป็นตัวเมียนะครับเด้อ เอาเป็นแม่นางแม่สาว19,000ประมาณจัก 130ได้แล้วครับนี่เด้อร้อย
พอเฮ็ด
แข้งขายอยู่นี่เนาะเป็นแม่สาวเด้อประมาณจักปีกว่านี่บ่
แม่นครับ
ประมาณปีกว่า19,000ถูกๆนะครับเด้อตำนี้บ่มี นี่บ่มีเด้อแม่นางแม่นางครับนี่เด้อ เอาแม่นางกับตัวผู้ตัวนี้ละ19,000สองแม่นี่สองตัวนี้19,000ครับ19,000เอา แม่นางนี่ก็19,000เนาะ เบอร์ห้อยเปียกบ่ครับบ่
ครับ
เอาขออีกครั้งหนึ่งครับ
85ครับ
085
46
046
5605ครับ
5605เนาะ
ครับ โทรสอบถามได้
นี่ห้อยเปียก
ครับเดี๋ยวสิบอกเพิ่นให้ครับ
น้องพอกด้วยครับเด้อ โทรสอบถามห้อยเปียกได้คือเก่า ถูกเลยนี่เอาขอบคุณหลายๆครับ กำลังเบิ่งกันอยู่ห้อยวุฒ กำลังชมหวัดดีครับ
ว่า
ว่าแม่นเพิ่นเบิ่งอยู่บ่
บ่ครับ
บ่ เป็นจังไดล่ะแม่สาวบ่
แม่สาวว่ะ
อันนี้แม่สาวเนาะเปิดจังไดล่ะครับ
แม่น 19บ่
19
มาเจอกัน
อ้าว ยุคนี้ถูกแล้วนี่ สูงกว่านี้ก็ไปยาก
แม่นก็ห้องหลายเพิ่นก็บ่ต่อแม่น
ต้องเอา ตามยุคตลาดเศรษฐกิจนี่แหละ
หัวเพิ่นโทรหาหลายหลายหัวเลยเห็นไหม FC พ่อแม่
19,000เนาะนี่เนาะ
แม่นเพ่งได้
สูงเท่าไหร่ล่ะครับผ่านนี่
137 นี่ละ30
130บวก 130บวกแข้งขาดีบ่มีตำหนิ
กลับเบิ่งเลยครับ
ไม่มีตำหนิเลยเด้อครับเอาถกถอนบ่ได้เด้อ
ดีแต่มันถือปวด
<laughs> พอตำนี้มีแต่ถือ
เออ
เอา
ถือ
ถือเหรียญนะครับ19,000เด้อบ่ถึง20,000ถือว่ายุคนี้เป็นจะเอาไปเลี้ยงแล้วเนาะ เอา ปัญญามั่วถือ <laughs> เอาไปเลี้ยงนะพี่
บ่มีผู้ นี่ติ
เอา
มึงรอดว่ามึงรอด
เอาสวยๆสวยๆสวยๆ19,000ถูกๆเอาแม่นบ่ตัวคุณ
ตัวคุณผมขายแล้วครับเหลือตัวเดียวนี่ครับ
ขายแล้วบ่เหลือตัวเดียวนี่เนาะ
เหลือตัวเดียวนี่ว่า
เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
087
087
802
802
4790
4790
ครับผม
19,000ยังต่อได้อีกบ่
ตัวได้จักหน่อย
จักหน่อยจักหน่อยเอาถูกแล้วละ19,000นี่ถือว่าถูกแล้วนะครับ
ครับครับ คือสุดๆแล้วล่ะครับ
ถูกแล้วเนี่ยเอางัวขนาดนี้19,000ถือว่าถูกเนาะแต่ยุคก่อนบ่ได้
บ่ได้บ่ครับผม
หอยวด เสลภูมิละเอียดเด้อครับเอาตัวจริงเสียงจริง
ครับครับครับ ครับ
พี่น้องเลี้ยงงัวโทรมาหา
ครับผม
เดี๋ยวไปส่งให้
ครับครับบ่ยากครับ
<laughs> เอา 99.99 กิโล
แม่นพ่อแม่น
99.99 กิโล
แม่น มันจังเฮงมันจังดีมัน
นะ ไปส่งให้
ครับครับครับขอบคุณครับ
เอา ครับผม โอ้เปลี่ยนชีวิต แม่ลูก แม่ลูกของใครเอ่ย ของพ่อใหญ่ผอง บัดดีใหญ่ผอง
ครับผม
โอ้ยยืนกอดเอิกอยู่เสมอนี่แม่
ฮะ
คือยืนกอดเอิกอยู่เสมอนี่
ก่อนตัวเป็นยังไง
กอด เอากอดรถผมบอกเล่นซื้อเลยกอดได้เลย
ครับครับ แม่นี่
เอากำลังเบิ่งกัน
47,000ครับแม่น
เอาไม่เด้อ เอานี่เปิด49เด้อครับแม่ลูกลูกแรกบ่ครับบ่
ลูกสอง
โอ้ลูกตัวที่สองเด้อลูกตัวที่สองประมาณจัก5 เดือนบ่
ค่ะ
ลูกตัวที่สองเป็นตัวเมียนะครับสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
แม่สูง 140
140แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
ครับผมประกันตำนี้ครับ
ขาทกขาถอนบ่ได้ประกันให้ได้เอา เพิ่นยังสดอยู่เด้อลูกสองนี่ยังเนื้อหนังดีอยู่นี่ลูกเพิ่นนะครับเด้อ เอาลูกตัวที่สองนะครับนี่เป็นลูกตัวเมียนี่ สีแดงๆนี่ละลูกตัวเมียเด้อ5 เดือนครับลูกเพิ่น5 เดือน เอานี่สวยๆนี่ละเด้อแม่ลูก49,000ครับ นี่โอ้สมบูรณ์ดี49เนาะ เอาแม่ลูก49,000นะครับตัวใดครับบัดนี้
คุณครับผมโค้มบุญครับผม
โค้มผลเนาะบ่มีตำหนิเลยนี่รับประกันเนาะ
ครับผม ครับ
รับประกันตำหนิ นี่แล้วลูกสาวเพิ่นเด้อนี่สวยๆเลยนี่ เชบแม่ลูก49เด้อครับเด้อวันนี้โคมนี่บ่ใหญ่ฟ้องวันนี้
ครับครับ
โคมนี่ลูก เมียคือกัน ลูกเมียเหมือนกัน ลูกแรกลูกสองนี่ครับ
อันนี้ลูกตัวที่สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองคือกันเนาะ
ครับผม
ลูกตัวเปิดเท่าไหร่แล้วครับแม่ลูก
เบอร์45ครับ
อันนี้45เนาะ45แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง135บวกครับ
135บวกขาดีบ่ครับ ไม่มีตำหนิบือเรื่องได้เด้อแม่นี่เอาแข้งขาไม่มีตำหนิ นี่เป็นลูกตัวที่สองลูกเมียนะครับเด้อเอาเบิ่งลูกของก็ได้นี่เอา
สีแดงครับผม
ลูกตัวเมียโอ้ยสีแดงดีตัวนี้เนาะใส่เมาสวยๆด้วยนี่จักเดือนแล้วครับ
ลูก5 เดือนครับ
โอ้5 เดือนสวยได้ลูกคนครับอยู่ที่ลูกครับให้ลูกดีตัวนี้ เอาให้ลูกดีได้นี่เอา อะไรครับเอาสวยๆละ45เนาะ
ครับผม
45,000นะครับแม่ลูกเด้อลูกตัวที่สองนะครับเด้อเอา หมดแล้วครับบ่
ไม่แล้วครับ
เอาเบอร์โทรครับบ่นี่
093 ครับ
093
1983
1983
224ครับ224
224
ครับผม
ครบ10อยู่เนาะ
093 1983
093 1983
224ครับ
224เอาครบเลยตัวกลาง4ตัวเอา 45,000แม่ลูก
ราคาต่อรองได้ครับ
แม่ลูกนั่น 49,000เอาต่อรองได้เนาะ
ครับผม ต่อรองได้ทุกโค้งครับผม
ห้อยหยังล่ะนี่
ไม่อ๋องกุชุมยโสครับ
ห้อยอ๋องกุซุ่มยโสเอาโทรมาเบอร์นี้เด้อ อยากได้งัวสวยๆไปเลี้ยงนะครับอยู่ที่ลูกเอา โทรมาได้ขอบนี่แหละขอบคุณหลายครับ เอาฮ้อนๆ อัดน้ำเข้าไปครับ ยายค้อนว่าไง ยายค้อนของยายกาว่าทางพี่ สวยๆนี่ไปใส่หมดนี่ ห้อยเป่าได้หยังมาบ้านี่
บ่ได้มาเลยพ่อขายหมดแล้วซื้ออยู่นี่ครับ
หมดแล้ว แม่สาว เปิดเท่าใดยายค้อน
29
29สูงเท่าใดครับ29นี่
130อยู่ดอก
130ทั้งใต้ก็ดีบือลึงได้เนาะแข้งขาบ่มีตำนี้ อ่างใหญ่ดี ประมาณจักปีเพิ่นนี่
ปีน้อยๆครับ
ปีน้อยๆปีหน่อยๆนะครับเด้อเอา
หนังหนาทรายไง
หนังหนาทรายใหญ่ เล็บดี เล็บดีแข้งขาดี สมบูรณ์ดี เอาปีกว่าๆนะครับ ในราคา
29,000
29,000ไม่ถึง30,000ได้ตัวเดียวมั้งเนี่ย
ครับ
เอาเบอร์โทรยายค้อนได้เบอร์โทร
093
093
476
476
3976
3976เอาพ่อใหญ่ค้อน29,000นี่พ่อใหญ่ค้อนกุดชุ่ม
ครับก็ช่วง
กุดชุ่มบ้านคำพักน้ำ นั่งกับห้อยดูนี่ละ เอา ห้อยดูหมดแล้วมื่อนี่
เบิดแล้วครับป๋า
ไม่ได้อะไรมาเลย
เอาไปดิสองคน
ไม่ใช่ผ้าตัวไม่บ่มื่อนี่ ตัวใหม่เลย แมนหมดอยู่นี่ อันนี้ใช้เรา ผู้ใส่เพิ่น พุ่น นี่ ลูก ตัวเมียนี่เนาะ ลูกแรกบ่ครับนี่เปิดเท่าไหร่แล้วครับนี่26,000ถูกเท่านี่ แม่ลูกแรกลูกตัวเมีย26,000ถือว่าถูกนะครับเด้อแม่สูงเท่าไหร่เฮียพา130ลูกนี่ประมาณจัก2 เดือนบ่ เดือนกว่า เดือนกว่า เอา26,000ถือว่าถูกเด้อตำนี้บ่มี แข้งขาบ่มีเอาเบิ้งรอบกันก็ได้เอาหางยาวตัวนี้ นี่ครับนี่บ่มีตำนี้เด้อ เอาแม่ลูกแรกครับนี่เด้อเอาเบิ้งยังสายดอกงัวนี่แต่ว่าเพิ่นตรงเลี้ยงจักหน่อยนะครับ เอา ชึบ26,000 26,000
อันนั้น47,000
อันนี้26,000นะครับแม่ลูกลูกตัวเมีย อันนี้47,000เป็นลูกเมียคือกัน เป็นลูกตัวเมีย47,000ลูกแรกลูกสองไงพ่อนี่ โอ้ลูกแรกนะครับ47,000ลูกแรกเป็นตัวเมีย นะครับเอา แม่ก็ที่130บวกนะครับเด้อแข้งขาบ่มีตำนี้เอาลูกเพิ่นสิมีป่านจักน้อยอยู่นี่นะครับลูกก็ที่120ได้ นะครับเป็นลูกแรกนะครับเด้อ นี่นะครับหูเพิ่นเด้อ ชึบนี่เอา ไม่มีตำหนิใดๆนะครับ เอาในราคา47 47 47เนาะนี่เนาะ47ได้ครับเด้อแม่ลูกเด้อ47เอาขึ้นรถแล้วบ่นี่
ครับไปแล้ว
ไปแล้ว เอาเดี๋ยวง้อขึ้นรถกันครับไปแล้ว ย่างน้ำก้นไล่ไส้ไปแล้วบ่นี่
ไปแล้ว
ง้อขึ้นรถคนก็ขึ้นรถบ่ เดี๋ยวนะครับเมียพากำลังไปเว้ากับนั่นอยู่ เดี๋ยวที่ถามราคาเพิ่นนะครับแม่นี่คือว่า35,000โอ้ลูกสวยๆลูกเมียคือกันตัวนี้
แน่ ไปสาม
ตัวนี้บ่แม่ลูกนี่นะ
ตัวนั้นลูกตัวนั้น
โอ้ตัวนี้ลูกตัวพี่
อีนี่แยก
โอ้นี่เอาไปหาแม่ก็ได้ท่าน ไปหาแม่พุ่น ไปหาแม่ดิ ไปหาแม่นี่โอ้ยนั่นน่ะแม่ลูก35บ่35เอาลูก ผู้ลูกผู้ เอาลูกผู้เด้อ35เป็นลูกสองคน ลูกตัวที่สองเด้อเป็นตัวผู้เด้อครับ35,000เอาแม่ก็ที่140ได้อยู่ดอกครับนี่เด้อ เอาแข้งขามีนี่หางยาวดีครับเอาออกโค้งๆนี่แหละ นะครับแต่ว่าให้ลูกแดงดีนะครับอันนี้เป็นลูกผู้นะครับเด้อ ลูกผู้เป็นลูกตัวที่สองเพิ่น ราคาถูกๆครับ35,000เอา35 35นี่แหละครับ35,000แข้งขาบ่มีตำหนินะครับถกถอนบ่ได้ เอาลำตัวเพิ่นยังดีอยู่ครับยาวๆนี่แหละเด้อ เอาสูงประมาณจัก135ขึ้น นี่ละเอา35,000บ่มีตำหนินะครับเด้อ เอา เดี๋ยวเบอร์โทรจังสิบอกชุดท้ายนะครับเด้อ เอาพี่น้องสิบอกตัวชุดท้ายเบอร์โทร เอานะครับ35ครับแม่ลูกนะครับลูกตัวผู้ลูกตัวที่สอง 35,000 เป็นลูกแรก แยกไปแล้ว เท่าไหร่ครับลูกสองนี่27ถูกตัวนี้เนาะ27แม่ลูกสองแยกไปแล้ว140ขึ้นได้นะครับเด้อ140ขึ้นลำตัวดีอยู่เอาบือเรื่องได้แข้งขาโบมีตำนี้ ไม่มีตำหนินี่ชึบ เอานี่ครับแม่ลูกสองเอา ขอบหูดำๆนี่แหละ ชึบ เนื้อหนังยังดีนะครับแม่ลูกสองเด้อ แม่ลูกสองเนื้อหนังยังดี แข้งขาถกขาถอนขาถกขาถอนได้บ่นี่ ฮะ บ่ได้ มาอันนี้ได้บ่แม่นี่ ขาหลังบ่ครับบ่ ขาหลังบ่ โอ้บ่มี บ่มีนะครับขาทกบ่มีเด้อประกัน เอานี่สมบูรณ์29,000 29ฮะ โอ้27นะครับบ่แม่น29 27,000บัดนี้อันนี้เป็น ลูกแรก ลูกแรกที่กันบ่ ลูกแรกที่กันในราคา30,000ถ้วน 30,000ถ้วนแม่ลูกเดียวแยกไปแล้วนะครับเอา140 40บวกบือเรื่องสวยเลยเด้อทั้งไต แข้งขาไว้ตัวนี้ล่ำโตดีครับยาวๆเด้อเอาแม่ลูกเดียวแยกไปแล้ว30,000ถ้วนนี่นิ่งๆเด้อผมขอใกล้ก็ได้ ตำนี้ขาถกขาถอนเขาใหญ่ผ้าบ่มีเขารับประกันให้เด้อเอาทั้งใต้ดีครับเอานี่ครับถือว่าสมบูรณ์ดู เป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยงขาถกขาถอนรับประกัน เป็นตะเลี่ยงยาวๆนี่แหละเด้อ30,000ถ้วนเนาะ30,000ถ้วน30,000ถ้วนหมดแล้วบ่นี่พ่อ เอาเบอร์โทรครับ 081 116 7328โทรมาเลยนะครับเด้อเอาราคาถูกๆมื้อนี่แม่นหมดนี่ในเวิ้งนี่ล่ะ ในเวิ้งนี่เบอร์โทรเดียวกันเอาจากนี่ละเอาแม่พาจากคำพังหนามกุดชุ่ม ยโสธรโทรมาเลยครับเอา ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังรับประกันทำนี้ให้เด้อ ขอบคุณหลายครับ <laughs> เป็นไง
ขายของ
เอาสู้ไปสู้ไป สู้ไป ช่วงจังหวะ ยังสิดีขึ้น
50,000
หอยนายได้หยังบ่
มันของขายร่วมหมู่นี่ก็เลย
หอยนาย
บ่ได้หยังได้พ่อ
ก็บ่ได้หยังเลย
ครับ
อันนี้ห้องผู้ใด
ในห้องมาเดียว
เท่าไหร่แล้วครับนี่
หมื่นกว่าบาท
หมื่นเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าอยากได้19
ตัวเมียบ่นี่
พ่อแม่เด้
โอ้เนาะตัวเมียได้19นะ
19,000
หูยาวๆนี่นะ แม่สาวเนาะ
แม่สาว
แม่สาวร้อยเท่าไหร่ครับความสูง
บ่ร้อย
40เนาะ เอาเนี่ยเอาหูย่าๆนี่แหละครับเด้อนิ่งดีเนาะ
แม่นาง
หน้าตาเพิ่นบ่ได้ขี้ร้ายได้นี่
โอ้ยงาม
ดังคมได้นี่หน้าดังคมสวยนิ่งก็นิ่ง นี่หันหน้ามาแล้ววันนี้นี่
น่ะ
ดมกล้อง
หน้าสวยงามดี
สวยความเชื่องก็ได้
ผู้พร้อม
หูพร้อมขอบหูดำๆยาวๆ
พร้อมซื้อดอกต่อได้หลาย
นะครับสาวสวยสาวสวย สาวสวยเลยขาเพิ่นก็ดีเด้อ
ต่อได้หลายต่อได้หลาย
ขาดีเอาตั้งไตก็เห็นอยู่ครับเบอร์เรื่องก็ได้อยู่ นะครับนี่นะครับเด้อเอาหางยาว นะครับในราคา19,000 ยังต่อได้อยู่
จ้า ต่อได้หลาย
ต่อได้หลายอยู่ 19,000เด้อครับเด้อเอาบ่ได้ขี้ลายเด้อครับสวยอยู่เด้อนี่ เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
093
093
424
424
501
5011 19,000ยังต่อรองได้อยู่
ต่อได้หลาย
ห้อยหยังก็ครับนี่
ห้อยนิดห้อยสม
ห้อยนิดจากไสครับ
บ้านน้ำค่ำ
บ้านน้ำคำ
หมู่10คำบงห้วยพึ่ง
ตำบลคำบง อำเภอ ห้วยพึ่งบ่ ห้วยพึ่งเนาะ เอา กาฬสินธุ์นี่แหละ19,000เด้อครับเด้อเอาโทรมาเอาบ่ได้ขี้ไล่เด้เพิ่นบ่ได้ขี้ไล่เด้นี่ผมทายนายเบิ่งต่อได้หลาย
ต่อได้หลาย ขายบ่เกินหมื่นหน่อยๆดอก
เอาขอบคุณหลายครับ ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ครับเด้อต่อไปจะเป็นคลิปงวดไทยครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งงวดไทยต่อไปขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ